ซันสลิน
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่น
ซันสลิน เป็นโปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนัก และเป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ที่ร่างกายต้องการ ประกอบไปด้วย ไฟเบอร์ ช่วยในการลดน้ำหนักได้ เนื่องจากถั่วเหลืองเมื่อผสมกับน้ำแล้วจะเข้มข้นมาก เมื่อเราดื่มเข้าไป กากถั่วที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์ จะไปเคลือบลำไส้ และดักจับคอเลสเตอรอลกับไขมัน และยังช่วยทำให้กระเพาะว่างช้าลง สามารถทำให้อิ่มอยู่ได้นาน วิตามิน บี คอมเพล็กซ์ วิตามินต่างๆ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้ว ว่ามีความสำคัญต่อร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมาก เช่น ไทอามิน ไรโบฟลาวิน ไบอาซิน แพนโททีนิก โนอามิน ไบโอดิน โฟลิก และคอบาลามิน ซึ่งช่วยทำหน้าที่พิเศษให้แก่ร่างกาย โปรตีน สารสกัดโปรตีนที่พบเฉพาะถั่วเหลืองเท่านั้น ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมน้ำหนัก โดยจะทำการกระตุ้นการปล่อยสารเกรลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนในระบบย่อยอาหาร ที่ช่วยในการกระตุ้นการย่อยไขมันและโปรตีนเกรลินยังทำหน้าที่เป็นสารยับยั้งความรู้สึกหิว ทำให้เราทานได้น้อยลง และทำให้กระเพาะอาหารและลำไส้เคลื่อนที่ช้าลง ฟรุกโตส คือน้ำตาลที่สกัดจากผลไม้เพื่อให้ร่างกายนำไปใช้เป็นพลังงาน และทำหน้าที่ให้ความหวาน ไฟเบอร์ข้าวโพดที่ละลายในน้ำ Soluble Corn Fiber เป็นอาหารไฟเบอร์ที่ละลายน้ำได้ง่าย ช่วยทำให้ร่างกายสามารถขับของเสียออกจากลำไส้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยยับยั้งความหิวได้อีกด้วย ทำความสะอาดผนังลำไส้ได้เป็นอย่างดี เวย์โปรตีน เป็นแหล่งโปรตีนที่ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนแอซิดที่จำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ง่าย และย่อยอาหารได้ดี ช่วยเพิ่มและปลดปล่อยสารเกรลิน เพื่อยับยั้งความหิว ทำให้ไม่รู้สึกหิว